ตอนนี้ก็มีธุรกิจค่ะออกแบบตกแต่งภายในนะคะ งานเกี่ยวกับ interior ค่ะ มีโรงงานเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าให้กับบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วประเทศค่ะ ถ้าตัดมาใน part ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับในส่วนของธุรกิจนะคะ ก็จะเป็นงานจิตอาสางานช่วยเหลือสังคมค่ะ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะ อีก part หนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของการเรียนนะคะ ก็ตอนนี้ค่ะศึกษาเรื่องของ Wellness Management นะคะ แล้วก็ Anti Aging อยู่ที่แม่ฟ้าหลวงค่ะ plan ใกล้ๆนี้ค่ะกำลังจะต่อปริญญาโทนะคะ ที่มอแม่ฟ้าหลวงเหมือนกันค่ะ ด้าน Anti Aging ค่ะ ถ้าพูดถึงไลฟ์สไตล์นะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเรื่องของการทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยป๊อปจะเป็นคนที่แบบว่ามีเวลาในการนอนน้อยมากๆเลยค่ะ อันนี้คือเป็นไลฟ์สไตล์ซึ่งมันก็อาจจะดูไม่น่าสนใจแต่มันคือชีวิตจริง ถ้าสามคำใช่ไหมเหมือนเป็นคนรักตัวเองคำว่ารักตัวเองในที่นี้หลายคนแบบเอ๊ะมันเป็นคนเห็นแก่ตัวหรือเปล่าหรืออะไรแต่ไม่ใช่ค่ะ คนรักตัวเองอ่ะเมื่อเราเลี่ยงพฤติกรรมการใช้ชีวิตความเครียดการพักผ่อนน้อยหรือแม้กระทั่งการดำเนินชีวิตอย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นเราก็ต้องมีอะไรที่เป็นตัวช่วยเข้ามาเพื่อที่จะหาตัวช่วยมาทำให้ร่างกายของเราหรือทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีและอยู่กับคนที่เรารักได้นานๆค่ะ อืมถ้ามันเยอะขนาดนี้ทำคนเดียวไม่ไหวค่ะ มีน้องสาวค่ะที่เป็นเหมือนเลขาเป็นผู้ช่วยนะคะ เป็นคนคอยเตือนคอยบอกทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของป๊อปก็คนนี้เลยอะค่ะ
แสดงว่าวันนี้ต้องมาด้วยไม่ทราบว่าคือท่านไหนอะคะ
อ่าอยู่ข้างหลังโน้นนะคะคนนั้นเลย <laughs>
อ๋อ งั้นอย่างนี้เราต้องขอเชิญมาร่วมพูดคุยกันตรงนี้สักหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวขอถามเขาก่อนนะ ได้ไหมปูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าก็เดี๋ยวให้ปูแนะนำตัวกับทางบ้านเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ปูเป้ จารุวรรณ ตรีธารานะคะ พี่ป๊อปปี้เป็นคนที่ทำงานหลายอย่างมากๆเลยค่ะ ถือว่าเป็นคนที่ทำงานหนักมากๆคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ แล้วก็เดินทางบ่อย พักผ่อนน้อย แล้วก็แอบดื้อนิดๆด้วยค่ะ ก็อยากจะให้เขาพักผ่อน แล้วก็ทำงานให้เบาลงค่ะ
ก็ต้องบอกก่อนค่ะว่านาเมทีสค่ะเกิดจากความรักค่ะ แล้วปูนะคะก็เป็นหนึ่งในความรักนั้นที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจที่ทำให้มีนาเมทีสเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้ป๊อปอะค่ะต่อสู้กับอุปสรรคทุกอย่างมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ เรียกว่าเป็นยิ่งกว่าน้องนะคะ เป็นเหมือนเป็นเพื่อน เป็นยิ่งกว่าน้องสาวที่น่ารักค่ะ แล้วก็เป็นลมใต้ปีกที่แข็งแรงมากๆค่ะ ก็ต้องขอบคุณที่อยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนกัน แล้วก็ไม่ทิ้งไปไหน แล้วก็หวังว่าเราจะมีกันและกันแบบนี้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณน้องมากจริงๆ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อชลเกตนะครับ ทิพยวนากร ชื่อเล่นนะครับ ชื่อบอยนะครับ อายุ สี่สิบห้า ปีนะครับ ปัจจุบันก็เป็นล่ามภาษาญี่ปุ่น แล้วก็เป็นอาจารย์สอนภาษาญี่ปุ่นนะครับ
พรปวีเจริญพรรัตกุลอายุ สี่สิบแปด ปีค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่บริษัทเอกชนค่ะ
พัชราไกรศิลป์ค่ะ อายุ ห้าสิบหก ปี ตอนนี้เกษียณค่ะ เป็นแม่บ้าน
แล้วได้ดื่มครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างคะ
พอดื่มไปครั้งแรกแล้วรู้สึกว่า โอ้ มันเหมือนกิน มันกินน้ำส้มอะครับ ผมเป็นคนชอบกินน้ำส้มอยู่แล้ว อร่อยครับ
และถ้าอยากแนะนำนาเมทีสให้ใครทานเนี่ย อันดับแรกจะเป็นใครคะ
ในครอบครัวเลยค่ะ เพราะว่าอยากให้เขามีชีวิตที่ดี สุขภาพดีๆ
เราได้มีการเก็บตัวอย่างนะคะ เพื่อส่งตรวจไปที่ แลบ สองล้านหนึ่งแสนสองพันสี่ร้อย นาทีค่ะ อันนี้คือตัวเลขของเทโลเมียร์ของคุณบอยที่ยาวขึ้นและเซลล์ที่เด็กลงนะคะ
ฮะ สองล้านเลยเหรอครับ มันมันเยอะขนาดนี้
หนึ่งล้านห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย วินาทีค่ะ นี่คือตัวเลขเทโลเมียร์ของคุณพี่ที่ยาวขึ้นและเซลล์ที่เด็กลงนะคะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่ามันจะยาวขึ้นได้ขนาดนี้
สามล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน นาทีค่ะ นี่คือตัวเลขของเทโลเมียร์ของคุณพี่ที่ยาวขึ้นและเซลล์ที่เด็กลงนะคะ
ฮะ จริงเหรอ ขอบคุณนาเมทีสค่ะ
ให้พูดถึงนาเมทีสในเวลา สามสิบ วินาที เริ่มเลยค่ะ
สวยใส สุขภาพดีหลับสบายค่ะ
ผิวดี ทานง่าย ขอบคุณเจ้าของแบรนด์มากๆเลยค่ะ
เพราะว่านาเมทิสเป็นสิ่งที่ทำให้สุขภาพกลับมาดี ถึงจะดูรายละเอียดเยอะ แต่เราจะมีคำที่เราจำได้ ก็คือซับซ้อนเท่ากับใส่ใจครับ
หลายคนเคยมีปัญหาหรือเปล่าคะที่เราอยากจะมีสุขภาพที่ดีเราอยากจะได้วิตามินตัวนู้นตัวนี้เพื่อที่จะมาตอบโจทย์เพื่อที่จะมาแก้ปัญหาหรือมาแบบชะลอเรื่องต่างๆของความสึกหรอของร่างกายเราแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันกลายเป็นกองเต็มตู้เย็นไปหมดเลยอะทีเนี้ยสำหรับป๊อปแล้วอะป๊อปคิดว่าถ้ามันมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในอุดมคติสักตัวหนึ่งอะที่มันรวมตอบโจทย์ทุกความต้องการของเราเท่าที่จะสามารถทำได้อยู่ในซองเดียวแล้วก็ทานแค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะแล้วเห็นผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการได้เนี่ยมันก็จะทำให้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในอุดมคติได้อย่างแท้จริงค่ะ เนี่ยวิธีดื่มนะคะก็ง่ายมากเลยนะคะแค่เราฉีกซองนะคะแล้วก็เทเทผงลงไปเนี่ยค่ะแล้วก็ผสมน้ำนะคะแล้วก็คนแค่ไม่ถึงสิบวินาทีก็จะได้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในอุดมคติอย่างแท้จริงค่ะ